สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ วันนี้อาจจะแปลกตาสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
อยู่กับคุณอุดรแสงอรุณและดิฉันหมิวอุบลรัตน์เถาน้อยนะคะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
สวัสดีครับคุณหมิวครับ <laughs> ได้ครับด้วยความยินดีครับรับหน้าที่แทนพี่สำราญรอดเพชร1วัน
รบกวนอีกหนึ่งวันนะ อ่ะวันนี้เราจับตาเรื่องอะไรกันดีคะ
นะครับ ประเด็นร้อนที่สุดตอนนี้นะครับการเมืองสถานการณ์นะจะชุมนุมอย่างไรก็ต้องว่ากันนายกรัฐมนตรีกับเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญวันที่1ก็ต้องติดตามแต่วันนี้ในสภานี่เหมือนเล่นเกมเป็นพลิกเกมกับสถานการณ์มันร้อนมีการนะถอนคันเร่งในบางเรื่องแล้วก็หยิบบางเรื่องขึ้นมาเพื่อให้สถานการณ์นี่มันเบาที่สุดและเดินหน้าต่อไปได้เมื่อวานถอนนะมีรายงานจากที่ประชุมวิป3ฝ่ายนะครับแล้วก็ท่านประธานวิปแล้วก็ทั้งวิปฝั่งครม.ฝั่งคณะรัฐมนตรีก็ออกมายืนยันตรงกันว่าถอน
ใช่ ค่ะ
Entertainment Complex ออกไปก่อน
อ๋อ
ไม่ได้ถอนขออภัยเลื่อนไปก่อน
เลื่อนออกไปก่อน
แล้วก็ ขยับนะฮะเรื่องของนิรโทษกรรมซึ่งมีร่างอยู่4ร่างเอาขึ้นมา
ค่ะ
เล่นเกมการเมืองหรือเปล่าเพลาสถานการณ์ลงหรือเปล่า
บางคนบอกว่าเป็นการลดแรงกระแทกหรือไม่เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเองเสียงปริ่มน้ำมากเลยนะคะเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะคะ
ครับ ต้องถามท่านนี้เลย
ตรวจสอบเรื่องนี้กับท่านประธานวิปรัฐบาลกันเลยดีกว่าคุยกับคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวิสุทธิ์ครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรทั้งสองท่านครับ
ครับ
สรุปแล้วการเลื่อนกฎหมาย
สวัสดีครับ
Entertainment Complex ที่มีคาสิโนออกไปก่อนเป็นการลดแรงกระแทกทางการเมืองหรือเปล่าคะ
ต้องชี้แจงในข้อเท็จจริงนะครับเอาเรื่องจริงๆก่อนนะ
เอาเรื่องจริงเลยฮะท่านครับครับ
ประเด็นเนี้ย ก็คือไม่ใช่เรื่องต้องมาเล่นเกมอะไรข้างการเมือง
อืม
คือในฐานะวิปเนี่ยเวลาจะประชุมเนี่ยเป็นความรับผิดชอบเสียงในสภา ในการจะต้องลงมติอะไรเนี่ยวิปต้องคิดมากๆเพราะฉะนั้นเงื่อนไขคราวที่แล้วที่บรรจุระเบียบวาระไว้ entertainment กับ เสริมสร้างสันติสุขหรือว่านิรโทษนะครับเข้ามาพร้อมกัน
ครับ
เราก็เลยบอกว่าก็บรรจุไว้เพื่อจะมาพูดในสมัยนี้แต่ทางวิปเองเนี่ยเราก็ได้บอกรัฐบาลว่ากรุณาได้ชี้แจง พี่น้องประชาชนจะทำความเข้าใจกันให้มากที่สุด รับฟังให้มากชี้แจงให้มากทำความเข้าใจ ว่า Entertainment Complex เนี่ยที่มีบางคนเนี่ยไปบิดเบือนว่าเป็น หาว่าเป็นคาสิโนอย่างเดียว
คาสิโน ครับ
ที่จริงมัน 10% เอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของรัฐบาลมีความจำเป็น
อืม
ไม่ใช่ว่าปีนี้ก็มาวัดนี้ปีหน้าก็มาวัดนี้มันไม่มีแหล่งท่องเที่ยวใหม่
ค่ะ
ครับ
มันต้องมีแหล่งท่องเที่ยวที่ต้องลงทุนหลายแสนล้านนะจะต้องมีต่างประเทศมาลงทุนแล้วก็ 10% เป็นคาสิโนทำไมต้องมีคาสิโนหลายท่านก็บอกไม่ต้องให้มีคาสิโนสิ ทำแหล่งท่องเที่ยวใหม่หมดเลยจะทำโรงแรม5ดาว6ดาวก็ว่าไป จะทำสวนน้ำจะทำไอ้จูราสสิกพาร์คอะไรก็ทำไปนะสวนสนุกอะไรทำไปแต่ว่า
เมื่อเป็น 90% ก็ ครับ
ในข้อเท็จจริงเนี่ย
ครับ
คาสิโนจะเป็นตัวหล่อเลี้ยงพวกนี้ให้อยู่ได้อันนี้เขาพูดถึงข้อเท็จจริงก่อน
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นหน้าที่วิปนี่ก็บอกรัฐบาลว่าคุณต้องชี้แจงนะชี้แจงทำความเข้าใจประชาชนให้เยอะๆนะวันนี้ก็ได้เห็นเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้ว่ากัมพูชาติดๆเราเนี่ยมีตั้ง30บ่อน
อืม ครับ อืม
นะคาสิโนแท้ๆ
ครับ
ของเราไม่ใช่คาสิโนเพราะฉะนั้นก็มีแค่ส่วนหนึ่ง 10% นะมันก็บอกให้รัฐบาลคุณต้องชี้แจงที่ บอกพี่น้องประชาชนให้รับทราบสิว่ามันดีข้อดีข้อเสียจะเพิ่มเศรษฐกิจอะไรเพิ่มการท่องเที่ยวอย่างไรเพราะประเทศเราเป็นรายได้หลักจากการท่องเที่ยว คนที่เขาไปเล่นไม่ใช่คาสิโนไม่ใช่ใน entertainment complex ไม่ใช่คนไทยส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ
คือท่านกำลังจะบอกว่าที่เลื่อนออกไปเนี่ยเพราะคิดว่าควรจะต้องไปเร่งทำความเข้าใจกับประชาชนก่อนถูกไหมคะ
ต่างประเทศที่เข้ามา ใช่ใช่ ใช่ผมก็บอกแต่ว่าที่เดือนที่ผ่านมาต้องยอมรับความจริงเดือนนี้ทั้งเดือนฮะตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ย
ครับ
มีแต่เรื่องกัมพูชาเต็มไปหมด
อืม
วุ่นวายน่าดูเลยนะฮะ
ครับ
สารพัดนะฮะนายกก็โดนต่อว่ารัฐบาลก็โดนต่อว่าอะไรสารพัด ที่จริงการวางแผนรับมือกับกัมพูชาเนี่ยผมถือว่านายกเด็ดเดี่ยวมากนะครับแต่ใช้วิธีหลักการคิดจากโทษ
ครับ
จากเบาไปหาหนักก็ทำตามยุทธการทหารวันนี้ก็จะเห็นว่าเราก็ทำเต็มที่
ครับ
อันนี้ทั้งวันเนี่ยวันนี้ก็นายกก็เห็นว่าไป
ไปอรัญครับไปสระแก้ว
ชายแดนอีกแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนก็มุ่งไปตรงนั้นพร้อมกับทั้งมีการปรับครม.เข้ามาพร้อมกัน
อืม
รัฐมนตรีที่รับผิดชอบไม่ว่ารับผิดชอบจะชี้แจงในที่ประชุมสภาเนี่ยเป็นใครผมก็ยังไม่ทราบว่าจะอยู่ตำแหน่งเดิมหรือไม่คนเดิมหรือไม่
ครับ
ก็เป็นมาทั้งหมดประเด็นประดังเลยเราก็ได้คุยตั้งแต่ อาทิตย์กว่าๆแล้วประมาณ10 วันแล้วก็บอกว่าเอ๊ะมันไม่เหมาะที่จะเข้าก็เลื่อนไปก่อน
ครับ
คุณต้องไปทำความเข้าใจกับกระแสสังคมประชาชนให้เข้าใจ
ค่ะ
ถ้าเมื่อกระแสเป็นบวกเนี่ยเราสามารถเข้าที่ประชุมได้ถ้าเป็นลบเนี่ย มันก็ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีกับรัฐบาล
ครับ
แล้วก็เหนื่อยที่สุดก็คือวิปเนี่ยนะครับ
กัง
ค่ะ
วิป
ต้องแบกภาระไว้นี่ก็เป็นการที่ผมไปขอร้องเองว่าขอเลื่อนเถอะ
ครับ ครับ
ทางรัฐบาลเนี่ยครับดังเดิมท่านมณพรก็รับไปประสานทางครม.ก็บอกว่าตกลงเลื่อนก็เลื่อน
ครับ อืม
อันนี้จริงๆคือเป็นอย่างนี้
ครับ
เราก็จะได้รับฟังพี่น้องประชาชนว่าเขาคิดอย่างไรเพราะนั้นก็ให้ข้อมูลแล้วก็ให้ประชาชนได้ซักได้ถามอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญเราไม่ได้รีบเร่งขนาดนั้นครับยังไม่ได้ต้องทำ
ครับ
ภายในเดือนหน้าเนี่ยคิดว่าก็ยังไม่ทันยังไม่ทันที่รัฐบาลจะมาทำเรื่องนี้
สัก 2 เดือนใช่ไหมฮะเลื่อนไปสัก2เดือนก่อน
ประมาณ2 เดือนไม่รู้ทันไหมถ้าเหตุการณ์ชายแดนสงบแล้วก็ค่อยไปว่ากันใหม่
กังวล
นะเพราะมันมีเรื่องเนี่ย
ครับ
ในเรื่องสภาเนี่ยครับมันมีเรื่องอะไรที่ด่วนหรือขยับได้หรือเลื่อนได้เนี่ยเราก็ปรับไปตามสถานการณ์ในขณะนั้นครับต้องชี้แจงให้เข้าใจนะครับไม่ใช่เกมการเมืองอะไรหรอกครับ
ก็พร้อมขยับ ครับ กังวลเพราะว่าเสียงปริ่มน้ำไหมฮะพรรคภูมิใจไทยถอยออกไปเป็นฝ่ายค้านแล้วก็ตั้งป้อมทั้งเตรียมที่จะล่านะสสเพื่อจะยื่นอภิปราย151แต่ว่าในส่วนถ้าเข้าจริงๆเนี่ยเสียงก็หวุดหวิดหวุดหวิดอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งด้วยไหม
คืออย่างนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะฮะก็มีประเด็นนี้ก็ต้องพูดในข้อเท็จจริงก็มีปัญหาอยู่บ้าง
ครับ
แต่ว่าในขณะนี้ที่เราทราบเนี่ยที่รัฐบาลสามารถไปได้เพราะวันนี้ พรรคที่นอกจากภูมิใจไทยพรรคอื่นอยู่หมด
อืม
แล้วยังมีพรรคที่เราไม่อยากเอ่ยชื่อที่มา
อืม
โดยไม่ได้มาทั้งพรรคมันก็มีอยู่แล้วใครก็ไม่อยากไปเป็นฝ่ายค้านเพราะจะได้พัฒนาในจังหวัดของตัวเองได้ในเขตเลือกตั้งอันนี้เป็นข้อเท็จจริง
ครับ ครับ อืม
แต่ก็ไม่ได้ว่าเรื่องงูเห่างูอะไรหรอกครับมันเป็นเอกสิทธิ์ของผู้แทนนะที่เราก็ได้รับการ
ครับ
บอกกล่าวมาว่าไงถ้ารัฐบาลเอาไงผมเอาด้วยหน้าอะไรถึงไม่ได้ไปสังกัดพรรคท่านก็ยินดี
ตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
ผมว่าไม่ต่ำกว่า170ไม่ต่ำกว่า170ไม่ต่ำกว่านะครับอันนี้เรามั่นใจทีนี้
270 ครับ
การทำหน้าที่วิปเนี่ยมันต้องบอกเลยว่าครั้งนี้ เป็นเรื่องที่เหนื่อยมากนะฮะวิปนี้ต้องรับผิดชอบหนักที่สุดสิ่งที่ผมเคยพูดมาทุกรายการตลอดว่า
ครับ ครับ
วันพุธพฤหัสเนี่ยผู้แทนที่ดีสสของพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ควรอยู่ในพื้นที่ ไม่ควรไปงานศพงานบวชไปเป็นประธานงานนู้นงานนี้งานเดินไม่ได้เลยหน้าที่หลักของผู้แทนที่ดีคุณต้องอยู่ที่สภา
อืม
เพราะพุธพฤหัสเนี่ยคุณต้องทำหน้าที่ในการตรากฎหมายออกกฎหมายตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
ครับ ครับ
หน้าที่หลักเลยแต่ว่าถ้าคนทิ้งหน้าที่หลักถ้าไปเป็นหน้าที่เพื่อจะหาเสียงเนี่ย มันไม่ใช่ฤดูการหาเสียงเสาร์อาทิตย์คุณค่อยไป
ครับ
พุธพฤหัสเนี่ยคุณต้องอยู่ที่นี่ไม่ใช่อยู่ตามห้างหรือร้านอาหารเนี่ยไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
ครับ ครับคุณ ครับ พอ
ก็ฝากพี่น้องประชาชนที่ฟังรายการเนี่ยถ้าเจออย่างเงี้ยขอให้
ครับ ช่วยกันตรวจสอบหน่อยนะ
ไม่ต้องเลือกอีกคนแบบนั้นเชื่อว่าคนไม่รับผิดชอบคุณบอกเลยเนี่ยหน้าที่คุณไปอยู่ทำไมสนามบินเนี่ย
อ่า ครับ คุณ ครับ
หน้าที่คุณมาเปิดงานนี่ได้ไงมันเวลาประชุมสภาในหน้าที่หลักแต่ว่าไม่รับผิดชอบนี่ก็ฝากไปว่า
ครับ คุณวิสุทธ์ครับ ครับ
นะ
ครับขออนุญาตไปเพิ่มเติมนิดหนึ่งเอาละเมื่อเราเลื่อน
ครับ
Entertainment Complex ออกไปแล้วเอานิรโทษขึ้นมาวันนี้นิรโทษในสีร่างเนี่ยถ้าจำกันได้ช่วงที่กรรมาธิการศึกษาเอาผลของการศึกษาแค่ในเรื่องข้อสังเกตเนี่ยนะฮะมี112เข้าไปเนี่ยมันก็เป็นประเด็นทำให้การประชุมเนี่ยน่าจะไปลำบากและหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาก็ไม่ใช่ว่าจะ
คืออย่างนี้มันต้องคืออย่างนี้ต้องฟังนะครับว่าสี่เรื่องเนี่ยบางเรื่องเขาก็ไม่มี112เลย
ครับ ครับ บาง
ทีนี้
สอง
วันที่ประชุมเนี่ยสภาเขาอาจจะไม่รับร่างที่มันเกี่ยวข้องกับ112 ผมฟัง
อืม
อืม
เสียงส่วนใหญ่เนี่ยทุกพรรคที่เป็นรัฐบาลขนาดนี้ก็ไม่เอาด้วยในเรื่อง 112มันมีตั้งสี่ร่างก็จะมีร่างรวมไทยทั้งชาติ
ครับ
ค่ะ
เสริมสร้างสันติสุขอันนั้นก็ดี
ครับ
นะฮะไม่เกี่ยวกับ112อันนี้ก็ต้องชัดเจน
อืม
นะมันเป็นเรื่องชัดเจนที่จะต้องพูดจากันเพราะฉะนั้นไม่ได้กังวลในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยได้คุยกันตลอดแล้ววิปก็เข้าใจกันว่าเราไม่เอานั่น112
อืม
ฟังแบบนี้แสดงว่า
อัน 112 มานี่เราไม่เอาด้วยเพราะนั้นก็สี่ร่างเราไม่จำเป็นต้องรับทั้งสี่ร่างนะจะมีร่างใดร่างหนึ่งเท่านั้นที่เป็นหลัก
ร่าง อา ฟังแบบนี้ดูเหมือนรัฐบาลเองก็จะค่อนข้างตั้งการ์ดกับการรวม112เข้ามาในการนิรโทษกรรมด้วยถูกต้องไหมคะ
อันนี้แน่นอนครับอันนี้แน่นอนเพราะถ้ามี112นี่ทัวร์ลงอีกเยอะแยะ
หนัก
หลายท่านก็ไม่เห็นด้วยเราก็เห็นไม่เห็นด้วยในพรรคเพื่อไทยก็ไม่เอาด้วยครับที่จะไปทำอะไรให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับ112เกี่ยวกับสถาบันเนี่ยเราเคารพรักอยู่แล้วเพราะนั้นมันก็เป็นเรื่องหลักเลยที่เราตั้งข้อสังเกตตั้งแต่เริ่มแรกที่บรรจุเรื่องนี้แล้วแต่พรรค
ครับ
อืม
อื่นก็มีสิทธิยื่นเข้ามาแต่ถ้าว่าไปพ่วง112เราก็ ไม่สามารถจะรับหลักการได้ครับ
อืม
อืมครับ
มีการประเมินเหมือนกันนะคะว่าการผลักดันร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเข้ามาก่อน Entertainment Complex ที่มีคาสิโนเนี่ยการนิรโทษกรรมแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการดึงคะแนนเสียงจากมวลชนด้วยเพราะว่าหลายคนก็มีคะแนนการมีคดีการเมืองติดตัวตรงนี้เกี่ยวด้วยไหมคะคุณวิสุทธิ์
อันนี้เราเนี่ยเราเข้าใจนะครับเรื่องที่เกิดมานานแล้วในอดีต ก็เกิดจากความแตกแยกของคนไทยนะแตกแยกทางความคิดทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย
อืม
มันผ่านมา20กว่าปีนะครับมันก็เป็นความร้าวลึกทำให้หลายคนเนี่ยขาดโอกาส แต่ต้องใครนะครับพี่สำราญเราก็คนอยู่ในเนี่ย
ครับ
ในเรื่องนี้เพราะเราต้องรู้ในข้อเท็จจริงว่าตรงไหนที่ทำให้หลายคนเนี่ยที่สามารถกลับมาช่วยประเทศชาติบ้านเมืองได้เนี่ย แล้วก็สามารถมาทำงานเพื่อชาติเพื่อประชาชนได้เนี่ยโดยลืมเรื่องความทุกข์ความยากความบาดหมางกันในอดีตเรามองไปข้างหน้า
ค่ะ
เพื่อความรักและความสามัคคีเพื่อสันติสุขของพี่น้องประชาชนก็เราก็ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันครับ
มี
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่เราคิดอย่างนี้นะครับครับ
คนบอกเลยว่า บางคนบอกว่าอันนี้มันเป็นหมากของแบบผู้จัดการรัฐบาลที่ต้องการเปลี่ยนศัตรูเป็นแนวร่วมจะใช้คำประมาณนั้นได้เลยไหมคะ
ครับ
ก็อันนี้มันเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยตั้งแต่พอเริ่มรัฐบาลเนี่ยก็ได้รับประสานจาก พรรค รวมไทยทั้งชาติมาตลอด
ค่ะ
ก็มีการปรึกษาหารือกันมาตลอดว่าเราจะทำยังไงเราจะทำยังไงเราจะ มาหาผมก็นั่งคุยกันผมก็บอกเห็นด้วยเพราะว่าคนไทยเนี่ยไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันหรอกครับวันนี้แม้แต่ในขณะนี้เห็นไหม
ครับ
ก็ยังมีบางพวกบางกลุ่มยังไม่เกิดความแตกแยกจะให้ บ้านเมืองเกิดปัญหาความจริงวันนี้ศัตรูเราคือประเทศที่ ก่อกวนเราก็คือกัมพูชาที่สร้างปัญหาให้เรา
ค่ะ
ไม่ใช่คนไทยในนี้เพราะนั้นความรักและความสามัคคีในประเทศชาติเป็นเรื่องสำคัญครับ
ครับขอสัก
อะไรที่อภัยให้กันได้ไม่ต้องมาถือโทษโกรธไกลบางอย่างที่ทำได้มันเกิดสันติสุขขึ้นได้เจอกันยิ้มแย้มแจ่มใสมันเป็นเรื่องที่ดีครับชาติเราต้องการความรักและความสามัคคีครับ
ครับขอสั้นๆ30วินาทีครับมีข่าวลือในโลกออนไลน์เขาก็ลือกันนะฮะว่ากระบวนการนี้เพราะภูมิใจไทยกำลังล่าชื่อของสสฝ่ายค้านให้ครบ99หรือว่าครบ100เนี่ยนะฮะตอนนี้เสียงถ้าจะได้ก็ต้องมาจากพรรคประชาชน พรรครัฐบาลก็เลยพลิกเกมเอานิรโทษเข้าเพื่อที่จะให้พรรคประชาชนไม่ไปร่วมลงชื่อกับพรรคภูมิใจไทยข้อเท็จจริงเป็นไงฮะมันเป็นแบบนั้นที่เขาลือกันไหมครับ
อันนี้ ไม่ใช่นะครับนี่ถามพรรครวมไทยทั้งชาติเลยเขาตามเรื่องนี้มาตลอดที่จริงเราจะเอาเข้าตอนจะปิดสมัยแล้วมันไม่ทันจริงๆไม่ทันจริงๆเราก็ต้องขอเลื่อนไปผมต้องไปขอโทษพรรครวมไทยสร้างชาติในขณะนั้นด้วยซ้ำไปว่าเราจะเป็นต้องเลื่อนนะเพราะมันไม่ทันวันเวลาที่ต้องปิดสมัยประชุมอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
มันคาแล้วมันถ้าอภิปรายยาวมันจะไม่ทันก็เลยผมเนี่ยไปขอโทษว่ามันไม่ทันจริงๆก็ขอเลื่อนมาเป็นสมัยนี้
ครับ
จะให้มาเป็นอันดับแรกๆเลยนี่เป็นข้อเท็จจริงที่ผมไปคุยกับคุณวิชัย
ครับ
สสชุมพรพรรครวมไทยสร้างชาติผมไปขอร้องว่าเนี่ยทำเป็นวิปด้วยกันเรามีปรารถนาดีต่อกันในตรงนี้ไม่ใช่เรื่องของการเมืองอะไรนะครับไปหักเต้หักเหลี่ยมอะไรมากไปนะครับผมมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำนี่ก็เพื่อความสมัครสมานของประชาชนคนในชาติครับ
อืม
ค่ะ
นิดเดียวครับนิดเดียว <laughs> ตอนนี้เก้าอี้รองประธานสภาคนที่สองว่างอยู่นะครับมีโอกาสที่ทางรัฐบาลจะให้ไปทำหน้าที่บนบัลลังก์ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ คืออย่างนี้ต้องกราบเรียนว่าครั้งหนึ่งเนี่ยผมปี 54 55 56ก็ได้เป็นรองประธานสภา
อืมเคยใช่ใช่ครับ ครับ
คนที่สองได้ทำหน้าที่มาแล้วนะครับ
ครับ
ณวันนี้ผมต้องเรียนทุกคนว่าในขณะเสียงปริ่มเนี่ย
อ่า
หน้าที่หลักที่สำคัญที่สุดก็คือประธานวิปรัฐบาลนะครับ
อืม อ๋อครับ
หนักหนาผมก็ยอมรับว่าเนี่ยทุกคนเป็นรัฐมนตรีก็ยังเบากว่าผมเลยว่าผมพอเป็นประธานวิปนี่ผมไม่อยากไปไหนเพราะผมอยากแก้ปัญหาให้สภาเพราะว่า รัฐบาลจะอยู่ได้สภาต้องแข็งแกร่ง
ค่ะ
ครับ
ถ้าสามารถ ประชุมผ่านไปได้ไม่ล่มอะไรเงี้ยมันต้องตามสมาชิก
สำคัญกว่าใช่ไหมครับ
ผมว่า ทุกชั่วโมงทุก10 นาที20ผมต้องกวาดสายตาตามหาสมาชิก ตลอดอันนี้คือเรื่องสำคัญที่สุดนะอันอื่นนี่เรื่องเล็กครับ
โอ้โฮ
อ่ะชัดเจน
ได้ครับ
และเรื่องอื่นนี่
ขอบพระคุณมากนะคะ
ชัดเจน
เป็นเรื่องธรรมดาใครมาทำข้างบนเนี่ยมันนั่งบัลลังก์นี่ไม่เป็นไรครับแต่ข้างล่างเนี่ย
อา ครับ ครับ
ผมนี่
สำคัญกว่า
ก็
อืม
แบกความร้อนไว้ทุกเวลานาทีต้องทำหน้าที่หนักที่สุดผมถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญที่สุดนะครับ
ครับ เอาละครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณวิสุทธ์มากเลยนะคะ
ครับครับยินดีครับขอบคุณครับทุกท่านครับที่ติดตามรายการนี้ครับขอบคุณอย่างสูงครับ
ครับ ครับ
ค่ะคุณวิสุทธิ์
ครับ
ไชยณรุณประธานวิปรัฐบาลนะคะชัดเจนว่าการเลื่อนกฎหมาย
ได้หลายประเด็นเลยนะ
ไม่ใช่การดึงเกมทางการเมืองแต่มีเหตุและผลรองรับนะคะ
อา
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับ คุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักเราอะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ